สำหรับใครนะครับที่อยากจะฟาร์มเกม LINE Rangers หรือเกมที่มีระบบ auto แต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่เช่ามือถือ สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และก็สะดวกมากขึ้นอีก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนระบบคลาวด์นะครับ มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถทำให้เพื่อนๆเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือปิดคอม ปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่นะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ เพราะกลัวแบตจะเสื่อม ไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวจะเปลืองไฟ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับ
ใครที่อยากจะใช้งานตัว UgPhone ก็สามารถเข้าไปใน Play Store และสามารถพิมพ์ไปได้เลยนะครับว่า UgPhone ก็จะเจอตัวแอปก็สามารถกดดาวน์โหลดได้เลย ในระบบของ iOS ก็พิมพ์ไปใน Apple Store ได้เลยนะครับ ก็จะเจอตัว UgPhone เหมือนกัน ใครนะครับที่อยากจะเติมเกม Line Ranger ราคาถูกนะครับ ขอแนะนำแมงปอเลยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนต้องแมงปอเท่านั้นนะครับ สนใจแอดไลน์แมงปอไปได้เลยนะครับผม สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม Line Ranger กันนะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะฮะ ID รองจริงจัง V2 เนาะ ก็เล่นใน Steam นะฮะ ก็ยังมีคนสงสัยยังงงๆอยู่นะครับว่า ID เนี่ยมันมาได้ยังไง มันงอกมาได้ยังไงนะฮะ ก็จริงๆอ่ะผมทำซีรีส์ ID รองจริงจังเนาะ ซึ่งเปิดไปเนี่ย เป็น ID แรกนะฮะ เนื่องด้วยที่ผมอ่ะเกลือนะ นี่เลยนะครับ เป็น playlist ของ ID รองจริงจังนะฮะ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ
คือที่ตัดสินใจทำตอนนั้นเนี่ย เพราะว่า มีคนทักมาถามนะครับว่าปั้นใหม่เนี่ย เดือนไมกี้อ่ะ ตอนนั้นอ่ะมันเล่นยังไงอะไร ผมก็เลยอยากมาทำเนาะ เป็นป้ายเหลืองอันนึง แล้วก็เป็นแบบ เล่นเนี่ยตั้งแต่ศูนย์เนี่ย ก็ปั้นมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเนี่ยผมก็ทำมาเป็น EP EP ไป แต่หลังๆไม่ได้เขียน EP เนาะ เพราะว่า ID มันเปลี่ยน มันเป็น 4 เดือนที่แล้วนะฮะ แล้วมีคนถามมาเยอะว่ามันผมปั้นไปเท่าไหร่นะฮะ จริงๆผมปั้นน่าจะประมาณ 2 เดือน แต่พอมาดูเวลามันยังไม่ถึง 2 เดือนเลยเนาะที่ลงคลิปไปอ่ะ ก็เกือบประมาณ 2 เดือนแหละ ID เนี่ย จะมาอัปเดตให้ดูนะ
เรทกาชา
คือจริงๆเนี่ยผมเป็น ID นี้เนาะ เป็น ID นี้นะครับ 4 ตัวนี้ที่เล่นตอนแรกนะฮะ แล้วมันมีปัญหาตรงที่มันเกลือนะฮะ คือผมอ่ะอยากได้รองเท้ามืดสัก 2 อันนะฮะ เพื่อที่จะเอาไปใส่ให้ลุงหนวดกับ โคนี่สล็อตนะ ซึ่ง ID นี้ผมก็จะเอามาใส่ให้กับลุงหนวดไม่ก็ยมทูตนี่แหละ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ก็เลยเปิดมานะฮะ นี่ก็เล่น แล้วก็บอกนะฮะว่า ID ใหม่ๆเนี่ยต้องทำอะไร ซึ่งที่ผมเนี่ยไม่เอา playlist ออกนะครับ เพราะว่า ตรงเนี้ยมันมีประโยชน์นะครับ ที่ว่าแบบเริ่มต้นมาทำอะไรอย่างเรื่องแนวทางการหาเพื่อนนะฮะ ที่ add เพื่อนนะฮะ add เพื่อนมั่วๆอะไรพวกนี้เนาะในเกมเนี่ย แล้วก็ทำ F แล้วก็มีซีรีส์ในการทำ P100 ของ ID ใหม่นะ ที่เรียกได้ว่าอัปเดตน่าจะล่าสุดแล้วนะฮะ เป็นคลิปนี้เนาะ หมดไปเท่าไหร่อะไรก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มาได้แค่ 5 EP เท่านั้นนะครับ มาได้แค่ 5 EP มาได้แค่ 5 EP เท่านั้นก็เรียบร้อยเลย นี่มาได้แค่ 5 EP ก็เรียบร้อยครับปลดประจำการไปแล้ว <laughs> ปลดยังยังไม่ปลดเนาะ ยังมียมทูตอยู่ยังไม่ปลดมาได้ 5 EP นะฮะคือผมน่าจะทำเป้าก็คือเก็บให้ครบ 7,000 แหละมั้งเพื่อไปเปิดแหละแต่น่าจะไม่ได้เนาะไม่น่าจะได้ก็เลย ปลดประจำการไปแล้วก็เลยมาเป็น ID นี้นะฮะ ลองจริงจัง V2 ก็ผ่านไปประมาณเดือนอันนี้ขอเกริ่นหน่อยเนาะเผื่อคนงงเนาะผ่านไปประมาณเดือนเดียวนะฮะที่ผมอัพเนี่ย ID ที่เล่นอยู่นะตอนเนี้ยนะฮะก็เริ่มต้นมานี่ครับมีลุงหนวดนะฮะแล้วก็เปิดผมใช้ Ruby เปิดไปแล้วนะครับ Ruby ในตัวอยู่ประมาณ400ก็อัปเดตเนี่ยว่ามีรองเท้าบูท2อันนะฮะในคลัง แล้วก็มีเกียร์โจมตีโดนเนี่ยในรอบของเทนกะเนาะ ถ้าสุดแกร่งอ่ะแห่งหน่วยป้องกันอสูรนะมีโดนแน่นอนประมาณ4ชิ้น นี่น่าจะเปิดให้ดูอยู่ นี่อันนี้คือเริ่มต้นนะประมาณ2เดือนแล้วกันนะจริงๆมันเดือนกว่าๆที่ลงไปก็ประมาณนี้สามารถไปดูกันได้นะก็คืองอกมาเป็น V2 ซึ่งคลิปหลังๆที่ลงไปในซีรีส์ ID ลองจริงจังเนี่ยจะเขียน V2 ที่มาของ V2 ก็คือเนี่ยแหละ ID แรกอะผมเล่นแล้วมันเกลือนะครับก็เลยทำเป็น V2 ใหม่ไม่มีการเติมสักบาทเนาะแต่ ID ช่วงต้นเนี่ยผมหาซื้อมาเพื่อที่จะมาปั้นเพราะว่าบางตัวละครมันหาไม่ได้อย่างตัวลุงหนวดนะฮะอย่าง ตัวอย่าง ตัวอะไรวะ อย่างเฟรุน ID นี้มีเฟรุนมีโคนี่สล็อตติดมาด้วยอะไรเงี้ยอย่างบางตัวมันหาไม่ได้ผมก็เลยซื้อมาเริ่มต้นแต่ในการเติมสักบาทไม่มีเลยอันนี้เป็นสายฟรีสายฟรีหมดนะฮะซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตแล้วก็จะมาบอกนะว่าเฮ้ยผู้เล่นใหม่ๆเนี่ยควรหาตัวอะไรเพราะว่าตัวผมเนี่ยเล่นแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยทีมที่ผมเล่นมันก็ดีนะสามารถแนะนำได้เหมือนกันนะฮะอ่ะอันดับแรกเลยครับ PVP นะปัจจุบัน ID ปั้นมา2เดือนนะผมตีกลมๆ2เดือนจบเพชร2นะฮะถ้าดันเนี่ยจบเพชร1นะฮะผมไม่รู้ว่าเร็วหรือเปล่านะครับในความคิดของทุกคนนะบางคนเล่น2เดือนไปทีมบินเนี่ยอาจจะไป master แล้วแต่ผมเนี่ยดันไปขึ้นเพชร1นะฮะสามารถไปดูได้ใน live stream เนาะน่าจะประมาณล่าสุด live stream ล่าสุดทำ stream ดัน ID เนี่ยขึ้นเพชร1เพราะเรามีเป้าหมายในการเก็บ ruby ให้ครบ800นะฮะ ทำไมถึงต้องเก็บ ruby ให้ครบ800ใช่ไหม คลิปเนาะ ID ลองจริงจัง V2 เนี่ยที่เปิดหาเกียร์คริสต์มาสไป 1,600 เนาะทุกคนก็คอมเมนต์กันหวือหวาเลยเนาะปืนคริสต์มาสออกรองเท้าออกเนาะ ได้มา2ชิ้นหลักๆ8ดาวนะก็ผมเปิดไปเนี่ย 1,600 เนาะแล้วคือ กล่องการันตีเนี่ยผมเหลืออยู่ประมาณ8 4ครั้งผมจะได้อีก1กล่องการันตีซึ่งอีก1กล่องการันตีมันคือ800 ruby ที่ผมต้องมีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเกิดเป็นที่มาใน live stream ที่ผมต้องดัน ID เนี่ยยังไงก็ได้ให้ขึ้น เพชร1เพื่อที่จะเอา ruby นะครับในการขึ้นลีกนะครับครั้งแรกถ้าเป็น ID สร้างใหม่ๆเนี่ยเวลาเราขึ้นลีกเงินลีกทองลีกเพชรลีก master ครั้งแรกเนี่ยเราจะได้ ruby นะครับครั้งแรกที่เราขึ้นแค่ครั้งเดียวเท่านั้นและหลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้การรี ประจำสัปดาห์นะอย่างผมเนี่ยขึ้นเพชร2ก็ได้มา140นะฮะอย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยตอนนี้ก็ขาดอยู่ประมาณ120นะฮะซึ่งคำนวณโดยการปั้นตัวกิกกี้แม็กก็ประมาณ24ตัวจะครบ800 ruby นะฮะเดี๋ยวจะมาทำคลิปเปิดอีกทีนึงนะน่าจะเปิดคริสต์มาสเหมือนเดิมนะฮะก็จะประมาณนี้นะฮะที่มาซึ่ง เริ่มต้นนะฮะมีโดนอยู่ประมาณ4อันอันนี้หลักๆดาบญี่ปุ่น2ปืน2นะฮะแล้วก็ช่องกลางเนี่ยมีรองเท้าบูท2นะส่วนช่องท้ายก็นายอำเภอติดมา แล้วก็เอา 1,600 ruby ทุ่มเนี่ยได้รองเท้าคริสต์มาสมานะฮะแล้วก็ได้ปืนคริสแล้วก็พวกคาถาคริสแล้วก็กระดิ่งนะซึ่งเดี๋ยวจะเปิดอีกอยากได้กระดิ่งอีกนะฮะสะสมไว้นะครับซึ่งเบื้องต้นนะสำหรับคนปั้นใหม่นะครับหรือว่าอยากจะเล่นใหม่เนี่ยส่วนตัวผมนะอยากให้มีเลยก็คือ1ครับลุงหนวดตัว damage นะฮะ เริ่มเล่นใหม่นะครับหาตัว damage โหดๆลุงหนวดก็ได้นะฮะอย่างแบบบางคนมีปัญหาในเรื่องกบม่วงที่มันหายากเนาะอย่างผมเนี่ย ID ใหม่เนี่ยได้กบม่วงก็คือการดันหอคอยเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามหาตัวโคราโบนะฮะพวกตัวโคราโบนะฮะที่มีตัว damage อย่างตัว ลูเดียสนะฮะเมกูมินอย่างเงี้ยนะฮะเอามาช่วยในการเล่นหอคอยเพื่อที่เราจะได้เก็บนะฮะเวลาเราเล่นเคลียร์ด่านบอสเนี่ยทุก110นะเนี่ยทุก10อ่ะด่าน10อ่ะด่านบอสอ่ะมันจะอยู่ทุก100 110 120ทุก70 80 90อ่ะมันจะเป็นด่านบอสเวลาเราเคลียร์เราจะได้กบม่วงเนาะแล้วพอลองลงมา1ด่านก็คือ89ที่ขึ้นต้นด้วยเลข9เนี่ยมันจะมีภารกิจกบม่วงคือเราจะเล่นโดยการใช้แค่ว่องไวเท่านั้นนะฮะในการตีเนี่ยเราจะได้กบม่วงตรงเนี้ยก็ได้เป็น10ตัวเหมือนกันนะผมก็เล่นไปตรงนี้ก็ช่วยทำให้เราปั้นนะครับ Ranger Hyper Max ได้ไวมากขึ้นผมก็เลยปั้นเนี่ยลุงหนวด Hyper Max ตัวแรกของทีมนะฮะหลักๆเลยการเล่นใหม่นะฮะหรือว่าการปั้น ID เนี่ยมีตัว damage นะฮะตัว damage เก่งๆเนี่ยเราสามารถดูได้เลยเวลาเราจะหา ID นะอันนี้ก็พูดไว้เพราะมีคนถามผมเยอะเหมือนกันนะฮะเวลาเราจะหา ID เนี่ยเรามองเลยตัว damage หลักๆนะฮะลุงหนวดนะฮะเมกูมินนะฮะลุงหนวดเมกูมินลูเดียสอะไรพวกเนี้ยหาได้เลยไม่มีปัญหานะครับตัวพวกนี้เก่ง เดี๋ยวก่อนนะนี่ลุงหนวดเมงูมินรูเดียสอย่างเงี้ยนะสามตัวเนี่ยผมว่าได้อยู่แต่ top ตำนานอาจจะไม่เห็นเนาะเขาน่าจะมาเล่น combo แร่พันตัดแร่กันอยู่นะฮะและอีกหนึ่งตัวหลักๆเลยนะครับที่ถ้าติดมาด้วยจะดีมากนะฮะเพราะว่า ผมเนี่ยได้รับการันตีจากตัวเองเลยที่เล่นนะฮะช่วยทีมได้เยอะก็คือโคนี่นักพนันหรือว่าโคนี่สล็อตนะฮะซึ่งถ้ามีโคนี่สล็อตเฉยๆเนี่ยอาจจะไม่เก่งเราอาจจะต้องมีเกียร์อย่างโจมตี skill โดนแน่นอนใส่เข้าไปนะฮะของทักษะนะและก็อีกหนึ่งอย่างเลยก็จะเป็นความแม่นยำธาตุตรงนี้เรียกได้ว่าช่วยมากๆนะฮะคืออย่าง ID หลักผมเนี่ยเล่นโคนี่สล็อตเนี่ยไปลีกระดับ master อะไรพวกเนี้ยผมจะรู้ดีว่ามัน stun ไม่ได้ดีขนาดนี้อ่ะแต่เนื่องด้วยที่มันเป็น ID ใหม่แล้วลีกมันอาจจะไม่สูงมากคนอาจจะไม่ได้มีเกียร์หรือตัวละครที่เก่งหลายตัวเลยทำให้โคนี่สล็อตเนี่ยในลีกล่างๆหรือว่า ID ใหม่ๆเนี่ยโคตร god มัน god ในเรื่องของการ stun นะฮะแล้วมัน stun เนี่ยถ้าเราปั้น max เนี่ยมัน stun 12 วินะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีสล็อตต้องรีบปั้น hyper max ก่อนนะอย่าเล่นแบบผมนะ <laughs> ใน stream level 1นะฮะเอาไปเล่นนะฮะซึ่งการ stun เนี่ยมันจะคูณระยะเวลาของ ตัวเลเวลนะฮะก็คือเอาเลเวลตรงเนี้ยอย่างผมมี 175 ก็คูณ 0.05 ไปมันออกมากี่วิก็ประมาณนั้นนะฮะสูงสุดคือ 12 วิ นะก็คือ 240 เวลนั่นแหละ hyper max นะฮะอ่ะ ตัวนี้มี ดีมากและต้องมีโดนแน่นอนและยิ่งมี แม่นยำธาตุเติมเข้าไปเนี่ย ยกนิ้วโป้งเลยนะผมพูดแค่นี้สุดยอดจริงๆนะฮะเดี๋ยวไปเล่นให้ดูด้วยนะฮะโคนี่สล็อตในลีกแบบไม่สูงมากคือช่วยทีมได้เยอะนะฮะแบบศัตรูไม่ได้เดินนะครับแล้วก็ อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะทิ้งท้ายก่อนไป PVP ทิ้งท้ายเนาะก็คือเรื่องเกียร์เนี่ย ID ใหม่ๆนะเล่นแบบผมก็ได้ครับไปเล่นเกียร์รอบ collabo ที่มันมีเกียร์โดนรอบนี้มันอาจจะยังไม่เหมาะแต่เราอาจจะเอาตั๋วเปิดให้ได้ก่อนหรือว่าจะอาจจะลองหาเกียร์คริสต์มาสยืนพื้นไปนิดนึงก็ได้แต่ถ้าถามผมเนี่ยไปเล่นเดือนที่ มันเป็นเดือนที่มีเกียร์โดนแน่นอนพวกเกียร์ collabo แบบเนี้ยผมมองว่ามันสามารถออกได้เยอะ นะอย่างผมเนี่ยไปเล่นเดือน10เนาะก็จะมี7ดาวดาบญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็รองเท้าบูทเนี่ยมืดเนี่ยผมอาจจะเล่นถูกเดือนด้วยแล้วลุงหนวดก็มีมันก็เลย เกียร์พอดีกันมันก็เลยโหดขึ้นไปอีกแต่ถ้าถามผมเนี่ย ID ใหม่ๆควรมีเกียร์โดนแน่นอนนะฮะทำไมต้องมีเกียร์โดนแน่นอนนะครับเพราะว่าในลีกนะปัจจุบันเนี่ย การที่เรามี Ranger ตัวเก่งไม่พอนะฮะมันต้องมีโดนแน่นอนด้วยนะฮะอันนี้เดี๋ยวเล่นให้ดูนะว่าเขาแพ้ผมเพราะอะไรทีมป้องกันนะฮะ ผมมี5ตัวนะประมาณนี้เลยอันนี้เป็น ID ปั้นได้2เดือนนะฮะปั้นได้ประมาณ2เดือนเดี๋ยวมาดูกัน น่าจะโดนสล็อต stun ไหมหรือว่าเป็น combo แร่พันธุ์ที่ดุเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ใช้ตัวบินตีผมด้วยเหรอเนี่ย <laughs> อ่ะนี่นะจะเห็นนะครับว่าเนี่ยอัศวินยืนนิ่งฮะเห็นไหมอัศวินยืนนิ่งนี่ครับ แล้วก็ติด combo แร่พันธุ์ไม่มีแร่ปล่อย Ranger น่าจะชนะได้นะเห็นไหมหมุนๆนะฮะ การโดนนี่ไม่ได้โดนแค่อัศวินนะมันจะมีตัวกินก็จะ stun 6วิเหมือนกันนะอันนี้ก็ช่วยกัน stun อ่ะทั้งกินทั้งสล็อตนะ อยากได้ธนูคริสต์มาสมากเดี๋ยวไว้800 ruby ขอธนูคริสต์มาสใส่ให้กินนะเกิดแน่ดีนี้มันจะได้หรือเปล่านะฮะเอามาเดี๋ยวเล่นให้ดูกันนะฮะว่า ความโหดของโคนี่สล็อตเนี่ยเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวทีมนี้น่าจะไหวอยู่มาครับ ให้ดูเลยแบบโหดมากครับบอกเลย นี่ครับปล่อยสล็อตไปนะฮะแล้วคือมัน stun แบบยกแผงอ่ะจริงๆนะฮะ ถ้าคนถามว่าสล็อตจะไม่เก่งตอนไหนก็ไม่เก่งตอนที่แบบโดน nerf stun ไม่แม่นอ่ะแต่ตอนนี้ดูดิครับยืนนิ่งฮะเห็นปะยืนนิ่งเป็นแถบเลยอ่ะและการที่ยืนนิ่งเป็นแถบเนี่ยมันทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถออก skill ไม่สามารถตีได้นะฮะซึ่งมันจะต่างกับใบนะฮะถ้าใบเนี่ยศัตรูยังตีธรรมดาใส่เราได้แต่ stun เนี่ยศัตรูยืนนิ่งไปเลยครับ มันก็จะเป็นจังหวะนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถ ดันนะฮะดันเขาชนะได้เนี่ยแหละ ที่ผมชอบนะฮะสำหรับสล็อตนะโอ้โหอันนี้ไม่ไหวนะแต่ให้ดูนะเนี่ยว่าสล็อตเนี่ย stun แบบดูดิครับกินแบบยืนแบบ ยืนนิ่งฮะ นี่ครับ เรียบร้อย <chuckles> นี่ฮะให้เห็นนะว่าแบบสล็อตเนี่ยมัน stun ดุจริงๆ ก็ดันไปแบบขึ้นไปเดี๋ยวเล่นกันอีกหน่อยนะครับ หาทีมที่ตีไหวหน่อยนะอันนี้ก็ให้ดูนะว่า เนี่ยแหละทีมนะปัจจุบันเราต้องมีเกียร์โดนแน่นอนไปสู้กับเขาด้วยนะครับไม่งั้นมันจะไม่ไหวเดี๋ยวลองทีมนี้ดูไหม เพราะว่าตอนเนี้ยบาวร็อกผมไม่ค่อยกลัวเพราะว่าผมมีลุงหนวดในการจัดการบาวร็อกนะฮะแต่จะกลัวลุงหนวดด้วยกันเองมากกว่านะฮะก็เดี๋ยวเย็นนี้นะฮะหรือว่า วันนี้แหละตอนดึกๆประมาณทุ่มสองทุ่มผมมี stream เนาะ ก็จะมา ล่านะฮะมาล่าตัว หินมืดไปอัพลุงหนวดขึ้น9ดาวนะฮะก็จะเก่งขึ้นไปอีกลุงหนวดนะนี่ครับ เห็นไหมเนี่ยสล็อตเนี่ยจะ stun นะนี่ครับแล้วก็มีกิน stun ไปด้วยนะ นี่เลย ให้เห็นครับนี่ครับ ซึ่งทีมผมเนี่ยมันจะมีในเรื่องความเปราะบางเนาะช่วงต้นอาจจะต้องใช้ item ในการช่วยกดน้ำแข็งไฟก่อนหรือว่ากดอมตะก่อนเพื่อสร้างกองทัพ มันก็จะมีเปอร์เซ็นต์การชนะมากขึ้น อาจจะต้องเล่นแบบนี้นะครับ นี่ให้เห็นครับ เรียบร้อยฮะ เดี๋ยวอีกสักทีมนะฮะก่อนจบคลิปนะ นี่ขึ้นมาทอง1แล้วก็ถือว่าค่อนข้างแบบ ID มันดูแบบไปได้ไวเนาะเพราะว่า ID รองจริงจังผมว่ามันก็ไม่ได้ไวขนาดนี้อะแต่มันเป็นตามยุคอะเนาะยุคนั้นตัวบาวร็อกมันมีมันก็อาจจะไปไวแต่ตอนนี้ผมมองว่าไวอยู่ เล่น2เดือนสามารถดันไปจบเพชร1นะฮะแล้วจบลีกเพชร2ได้เนี่ยโหผมว่า โหดเหมือนกันนะ2เดือนอะเพราะว่า คือมันต้องมีแบบมันต้องทั้งดวงดีวางแผนดีบวกกับได้ตัวเรนเจอร์ที่ดีด้วยและเล่นในเดือนที่เรนเจอร์มันโหดด้วยนะอย่างลุงหนวดอย่างเงี้ยมีสล็อตติดทีมแล้วมาเล่นเดือนกินโหดเป็นตัวแท้งให้ทีมได้อย่างเงี้ย อันนี้คือการเล่นถูกเลยแบบสุดยอดจริงๆนะครับอีกสักเกมนึงนะครับอันนี้ผมจะไหวไหมเนี่ยน่าจะตึงอ่ะเจมมืด <chuckles> น่าจะตึงเปี้ยนะเจมมืดนะ โอเคเขาอยากเสกแม่นๆนะ เสกนี่ก็น่ากลัวเหมือนกันเสกเหมือนสตันเลยนะทำอะไรไม่ได้เหมือนกันเลย ยืนนิ่งเหมือนกัน ทีมนี้จะไหวไหมเนี่ย จะเห็นนะครับว่าเนี่ยตัวหลักๆเขาก็จะมีอย่างพวกเกียร์โดนแน่นอนเราก็ต้องมีเกียร์ดีๆไปช่วยนะครับยิ่งเป็น ID ใหม่ๆอย่างเงี้ยมีเกียร์โดนแน่นอนเริ่มต้นสัก4ชิ้น5ชิ้นยิ่งดีนะฮะช่วงเวลาหลังๆเราจะได้ไม่ต้องมานั่งเครียดหาเกียร์โดนแน่นอนนะครับบางทีเราเก็บ คือการใช้ Ruby เนี่ยพอใช้รอบแรกไปแล้วเนี่ย ID ใหม่ๆเนี่ยมันหาได้เยอะก็จริงเนาะแต่พอเราใช้ไปแล้วเนี่ยหลังๆมันจะหายาก เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้รอบแรกเนี่ยควรให้มันคุ้มค่าที่สุด อย่างแบบหาซื้อ ID หรือ re ID ที่แบบเริ่มต้นเขามีแบบป้ายเหลืองโดนแน่นอนเยอะๆหรือว่าเราเปิดได้สัก4ชิ้น5ชิ้น แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เก็บเพชรนะครับไปเปิดหาช่องกลางช่องท้าย ก็จะทำให้ทีมเนี่ยโหดมากขึ้นนะฮะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะ นี่ครับก็เล่นแบบง่ายๆสบายขึ้น ตอนนี้ก็มีเป้าหมายในการทำสล็อตเป็น Hyper Max ตัวที่2ของทีมนะ แสงมืดนะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ ID รองจริงจัง V2 นะใครอยากถามอะไรก็คอมเมนต์ถามไปได้นะ เดี๋ยวจะไปตอบให้นะครับเผื่อใครแบบอยากจะทำทีมบ้างนะฮะอยากจะเล่นบ้างหาตัวอะไรยังไงนะฮะก็อยากที่พูดนะมีตัว damage เริ่มต้นนะฮะเอาไว้เคลียร์โหมดอะไรต่างๆนะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับมาอัปเดต ID รองจริงจัง V2 นะครับ60 day นะฮะหรือว่า60 วันนั่นเอง ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ